เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพไปนิดนะฮะ
ยังไม่ ครับ ครับ อ่ะ เอ่อท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับกกตนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้รอรับเอกสารจากทางอปสและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนนะครับก็วันนี้เอกสารที่เราเตรียมไว้นะครับที่จะถึงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีเอกสารนะครับผมทวนนิดนึงนะครับเป็นเอกสารให้ขอให้ทางประธานกรรมการการเลือกตั้งตรวจสอบบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกหน่วยงานทั่วประเทศไทยเพื่อป้องกันไม่ให้มุสลิมต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย แล้วโดยสวมสิทธิ์และใช้บัตรประชาชนปลอมนะครับ แล้วก็อ้างถึงสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับเรามีหนังสือที่มทนะครับเอ่อศูนย์สามศูนย์เจ็ดจุดสองนะครับ ทับแปดศูนย์นะครับจากกรมการปกครอง ลงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหกนะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับเรามีเอกสารข่าวต่างๆจากข่าวจาก บี บี ซี News ข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ครับ ข่าวจาก เอ่อเรื่องเล่าเช้านี้ข่าวจากสำนักข่าวอิสลานะครับ แล้วก็ ข่าวจาก จากเอ่อ The Reporter นะครับแล้วก็โพสต์ทูเดย์หลายสื่อเลยนะครับ
หลายสำนักงานเลย
นะครับเพื่อเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นภัยร้ายแรงคือเนื่องจากมีการขนมุสลิมต่างด้าวเข้ามาทุกจังหวัดนะครับเข้ามาทุกที่ทุกทางเนี่ยแล้วหลายปีแล้วด้วยนะครับแล้วสิ่งหนึ่งคือ ทราบว่ามีการปลอมบัตรประชาชนจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเองเราจึงต้องการให้กกตนะฮะทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับในเรื่องของบัตรประชาชนปลอมนะฮะโดยด่วนก่อนที่จะ
เป็นกรณีพิเศษ
เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเพราะว่าผลกระทบจากจากการเลือกตั้งที่ถ้ามีมุสลิมปลอมนะฮะมันจะเกิดมันจะเปิด
ความมั่นคงของประเทศ
เปิดปัญหาต่อความมั่นคงของประเทศไทยเลยนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะครับเราได้แนบเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้กับทางกกตด้วยนะครับครับที่มีอะไร